ทักทายนะคะเพื่อนๆ วันนี้ทักทายด้วยคำว่า ขอให้มีความสุข ทุกคนนะคะเพื่อนๆค่ะ สุขสันต์วันแม่นะคะ ก็รักแม่ทุกวันนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ เป็นวันหยุดนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆบางคนก็จะหยุดยาวมาตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เบิ้ลค่ะเบิ้ลส่วนแม่ค้าอย่างเมย์ก็ standby ทำงานทุกวันนะคะเพื่อนๆ วันหยุดของเมย์ก็จะเลือกเอาที่ตัวเองสะดวกนะคะ วันนี้ก็เปิดร้านเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้ไปไหนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ happy กับวันแม่อยู่ที่นี่แหละค่ะ The Bee แซ่บอีหลีรามอินทราซอย 5 นะคะ รับทำข้าวกล่องเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆค่ะ The Bee แซ่บอีหลีรามอินทราซอย 5 เป็นร้านอาหารอีสานอาหารตามสั่งนะคะเพื่อนๆ รับทำข้าวกล่อง แต่ว่าเงื่อนไขของเราลูกค้าจะต้องมัดจำ 100% นะคะ ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาบอกว่าต้องมัดจำ 100% นะคะ ทางร้านเราทำแบบนี้มาตั้งแต่เปิดร้านแล้วนะคะ ปีนี้ก็ย่างปีที่ 10 จะ 10 ปีนี้ 10 ปีแล้ว ปีหน้าน่าจะ 11 แล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับการเปิดร้านของเมย์กับคุณสามีนะคะ ถามว่าลูกค้าก็จะมีช่วงที่แบบบุมบัมบุมบัมก็ตามอะไรอะตามเศรษฐกิจเนาะช่วงที่แบบโลก็คือโลนะคะเพื่อนๆ แต่เราก็ต้องอยู่กับมันนะคะ แต่วันนี้ก็คือ happy ค่ะ สุขสันต์วันแม่ทุกคนนะคะ มาทักทายเพื่อนๆแค่นี้แหละ และก็มายืนยันว่าเปิดร้านปกติค่ะ แม่ค้าไม่ได้ไปไหน นั่งหน้าเปิ่นเวิร์นอยู่ตรงนี้แหละค่ะ The Bee แซ่บอีหลีรามอินทราซอย 5 ถ้าใครกลัวหาร้านไม่เจอนะคะเพื่อนๆขาเข้าไปใน Google นะคะ พิมพ์คำว่า The Bee The ภาษาอังกฤษ B ก็ภาษาอังกฤษนะคะ B ก็คือ B ตัว B ตัวใหญ่แล้วก็ double E นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าแซ่บอีหลี และก็มากับ Siri ได้เลยนะคะ Siri จะพามาถึงร้าน The Bee แซ่บอีหลีรามอินทราซอย 5 ได้เลยนะคะ เข้าจากปากซอย 5 มาประมาณ 900 เมตร ร้านจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ